สวัสดีครับ มาพบกับช่องทองหยอดพาแซ่บ มื้อนี้ทองหยอดมาจับแย้ครับ ดักบ่วงไว้ มาชมกัน ดักบ่วงไว้อยู่หม่องทุ่งนา มาเร็วๆ กล้อง ดักไว้ ดักแย้ไว้ รูนี่ เอาเชือกผูกคล้องไว้ ยังไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ เดี๋ยวมาดูอีกรูหนึ่งครับ ทำให้เรื่อย วิธีการดักแย้บ้านๆ ครับ ใช้ชีวิตบ้านๆ เอ้า มือกล้อง เร็วๆ เร็วๆ มาเบิ่ง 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 มือกล้อง นี่ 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 ได้แล้วครับ ได้แล้ว โอ้ ตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่เลยครับ ค่อยๆ ดึงครับ เดี๋ยวหางขาดครับ ค่อยๆ ดึง ค่อยๆ ดึงครับ เดี๋ยวหางมันขาด โอ้ แย้ ตัวใหญ่มากครับ โอ้ ดูหาง โอ้โห ต้องจับหัวไว้ด้วยครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ได้แล้วครับหนึ่งตัว เนี่ย บ่วงติดตรงนี้ นี่ครับ วิธีการดักแย้แบบใช้ชีวิตบ้านๆ บ้านเฮานะครับ ดูหาง หางใหญ่มากครับ ใหญ่มาก แต่บ่ไปเฮ็ดมันหรอกครับ สิปล่อยมันปล่อยไปเป็นตามธรรมชาติครับ ปล่อยมันกลับคือเก่า สิทำให้เบิ่งว่าวิธีการดักแย้มันเป็นจั่งใดครับ ปล่อยเป็นธรรมชาติครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ปล่อยธรรมชาติครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ มาเบิ่งวิธีการดักจับแย้ซื่อครับ ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติครับ บ่ฆ่าบ่กินมันครับ ขอบคุณครับที่ติดตามที่รับชมครับ ขอบคุณครับ